ถ้าคุณกินกาแฟไม่ได้ ให้หันมากินชาเขียวครับ รับรองเลยว่า burn ได้ไม่แพ้กับการกินกาแฟเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่กินกาแฟไม่ได้ครับ แล้วแบบคือไปเจอข้อมูลมาเยอะมาก รวมทั้งข้อมูลของผมด้วยนะครับ ว่าการกินกาแฟจะช่วยเพิ่มระดับของการเผาผลาญในร่างกายของเรา ช่วยกระตุ้นระบบประสาททำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้น มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมคือพูดง่ายๆนะครับมันช่วยทั้งเรื่องของการเผาไขมันได้เยอะมาก แล้วก็ช่วยเกี่ยวเรื่องของการกระตุ้นระบบประสาททำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากๆ ผ่านการกินคาเฟอีนจากกาแฟนั่นเองครับซึ่งแน่นอนการกินคาเฟอีนจากกาแฟครับมันมีความเข้มข้นที่สูงมากครับแต่หลายคนครับผมมีปัญหาใจสั่นกินไม่ได้ กินแล้วแบบมึนศีรษะจะอ้วกมือสั่นอะไรเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงเหงื่อตรงเหงื่อแตกออกกำลังกายไม่ได้ครับสุดท้ายคือแบบกินกาแฟแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับดังนั้นการใช้ชาเขียวนะครับที่ไม่ใส่น้ำตาลนะชาเขียวครับผมจะเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนที่ดื่มกาแฟไม่ได้นั่นเองครับชาเขียวแตกต่างจากตัวของกาแฟอย่างไรนะครับคือต้องบอกงี้นะครับตัวของชาเขียวครับผมนะครับจะมีสารที่ชื่อว่า อี จี ซี จี ครับผมนะครับ Epigallocatechin gallate นะครับผมซึ่งเป็นสารที่อยู่ในตัวของชาเขียวนะครับตัวของชาเขียวนะผมมีระดับของคาเฟอีนเหมือนกันแต่มีระดับที่ต่ำกว่าตัวของคาเฟอีนที่มาจากกาแฟนั่นเองครับโดยระดับของการเผาผลาญของชาเขียวครับถ้าเกิดว่าคุณดื่มชาเขียวเข้าไปแล้วใช่ไหมครับแล้วคุณมาออกกำลังกายนะครับระดับของการเผาผลาญจะเพิ่มสูงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากนะนะครับและที่สำคัญเลยคือตัวของชาเขียวครับมีสารที่ชื่อว่า อี จี ซี จี ครับซึ่งสาร อี จี ซี จี จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วผมช่วยต้านการอักเสบในร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของคุณช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคตับและที่สำคัญเลยคือทำให้คุณเนี่ยนะครับผมห่างไกลนะครับผมและลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองผ่านการดื่มชาเขียวนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเผาไขมันอย่างเนียนๆนะครับผมโดยที่ไม่ต้องกลัวอาการใจสั่นครับการดื่มชาเขียวนะผมถือเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆสำหรับคนในกลุ่มนี้นั่นเองครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากการกินชาเขียวครับคืออย่างนี้ครับต้องเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ากินกาแฟเนี่ยนะครับมันจะมีอาการดีดใช่ป่ะนะครับแต่ชาเขียวกินแล้วมันจะไม่ดีดแต่กลับกลายเป็นว่าคุณจะมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นคุณจะมีความอึดขึ้นคุณจะยืนระยะได้นานขึ้นครับผมเนื่องจากว่าระดับของคาเฟอีนเนี่ยมันต่ำแต่ว่ามันจะ acting ยาวนานกว่าตัวของคาเฟอีนนั่นเองครับดังนั้นครับผมนะครับประโยชน์ของชาเขียวก็มีนะครับผมถ้าเกิดกินกาแฟไม่ได้ชาเขียวนะครับจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะเป็นตัวช่วยให้กับคุณเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่กินกาแฟกินชาเขียวก็ไม่ได้ครับผมไปหาสาร อี จี ซี จี มานะครับผมในอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ได้ครับก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเผาไขมันได้เยอะขึ้น กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นและที่สำคัญเลยคือมันดีต่อสุขภาพของคุณด้วยเช่นกันครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อดีๆที่ผมจะเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ